นี้เราอยู่ที่ร้าน
ขนมจีนเมืองคอนค่ะ
เราก็จะมากิน
บริการตัวเอง
ขนมจีนกันนะคะ อันนี้คือชุดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ
หนึ่งจับ
คุ้มมาก
อันนี้เพิ่มห้าสิบบาทเขียวหวาน
สองจับ
ผักเยอะมากค่ะ
รู้จักผักอะไรบ้าง
นี่แตงกวา
สามจับก่อนนะอ่ะเชิญนะครับ
นี่จะเป็นถั่ว ถั่วยาวปะ นี่จะเป็นถั่วงอก
เยี่ยอะไรมาเยี่ยมผมลูก
อันนี้คืออะไรอ่ะแตงกวาชุบอะไรอ่ะ
ป้า
ผักดองป่ะ
แตงกวากระดองไอ้ผักไอ้นี่ลูกของ
นะคะอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็ผักกาดดองผัก ผัก
ชิมก่อนนะครับ
เขาเรียกอะไรไม่รู้จักสักอันเลยค่ะ
เดี๋ยวได้น้ำเป๊ปซี่บอกเขาเอ่อมีกับข้าวด้วยนะคะ
ถ้าลูกกินไม่ได้ลูกไปสั่งอาหารตามสั่งกันได้นะลูก
ใครอยากเดินดูอะไรไปสั่งมาได้
หนูตักให้น้องหน่อย
ด้วย
ขนมจีนเขาก็จะให้มาเป็นชุดแบบนี้
เฮ้ยน้องไม่เอาน้ำแข็ง
ใจเย็นลูก
อ่ะ พี่ไผ่หยิบจานไป
ถ้าน้องไม่กินน้องก็ไปเดินดูข้าวแล้วจะเอาอะไรก็ บอก
เอาขวดเล็กหรือขวดใหญ่หรือจ๊ะ
ขวดเล็กก็พอมั้งคะ พี่ไผ่จะเอาเป๊ปซี่เดินไปบอกเขาได้นะคะ
อืม
ปลีตรงนี้ก่อน
ไหนใครจะลองชิมน้ำยาเป็นคนแรกๆ
หนูหนูขอคนแรก
ไข่ต้มก็มีบริการพริก
แต่ไม่มีใครให้หนูกินเลย
ลองดูเฉย
นี่ตักขนมจีนให้หนูเหรอ
ตักเองค่ะ
เองครับบริการตัวเองครับ
มันมันอยากมันมัน
แล้วก็อย่าทะเลาะกันนะครับขอร้อง
มันเป็น เป็นอะไรนะ เขาเรียกว่าเป็นแบบจับจับก้อนๆอยู่แล้วอะ อันนี้คือน้ำพริกนะคะ
เฮ้ย
วางไว้ดิวางข้างๆ
รับรับรับน้อง
แล้วแก้ว
พี่ไผ่กับน้องต้องไปเดินดูกับข้าวอ่ะไปหาอาหารบนไอ้นี่กันไปไอ้จุด
ไม่เอาหนูกินอะไรค่ะ
พี่ไผ่อ่ะ เนี่ยอันนี้พี่ไผ่กินได้แน่เออให้กินไม่ได้หรอกเผ็ด แย่งกัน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  เฮ้ยขอเปล่าขนมจีนอ่ะไม่พอสั่งได้นะ
ไม่น้ำปลาหรอ
ฮะ
ไม่น้ำปลาหรอ
มีน้ำปลาป่ะเออ
เออมีเด็ก
อันนี้คือเป็นเขียวหวานนะ แบบตอนมาก
ไม่ไผ่เดินไปดูดิมีไข่พะโล้ไข่พะโล้หมูทอดหมูทอด
ไม่เอากินขนมจีนมาขนมจีนเมืองคอนแล้วกินไข่พะโล้
เอ้าก็เดี๋ยวกับมึงกินไม่ได้กูห่วงมึงนะเนี่ยหน้าเดี๋ยวตบคว่ำเลย
ห่วงเลย
อ่า อันนี้คือน้ำพริกนะคะ
เราจะมาชิมต่อนะคะน้ำ
อืม ไม่เผ็ดเลย
อ่า เราจะมาดูคนที่ไม่ค่อยกินพวกอาหารพวกนี้กันเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเราต้องเราต้องแบ่งกันนะ
นี่ค่ะอันนี้จะเป็นน้ำยาและ สีสวยมาก
อืมอร่อยมากอ่ะอร่อยจริง
ช่อง YouTube ของเราเนี่ยค่ะ ไม่มีการตัด ตัดต่อแน่นอน
ลงอย่างเดียวอ่ะ
ลงอย่างเดียวใช่ เป็นคลิปที่ยาวมาก ทนทนดูกันนิดนึง ไม่มีใครดู ไม่มีหรอก มีแต่เราที่ทนทนกันเอง อ่า นะคะ
ใส่ผักนะคะ
ใส่เยอะไหม
ผักเยอะมาก ใส่ผักก็จะแบบมันๆเนาะ
เออ มาชิมกัน
เป็นไงคะ
ยัง
ยังเหรอ
อืม
อร่อย
แตงกวา ให้กินเข้าไปแล้วมันแตงกวาใช่ไหม
เป็นไงคะคือแล้วหายไปเลย
อืมอร่อย
หวานมาก
อร่อย
กินน้ำพริกไหมลองกินเขียวหวานใต้ไหมเขียวหวานใต้
มาลองกัน
อันนี้น่าจะเป็นไตปลาป่ะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็น น้ำยาป่า นี่น่าจะเป็นกะทิ
อืม
มาลองเขียวหวานกันดีกว่า
อ่านี่คือน้ำพริก มาลอง
มีไข่นะมีไข่ป่ะ
พี่ไผ่กินน้ำยาอันนี้ไป ปอกไข่ได้นะคะ มันจะแบบช่วยด้วย วันนี้เราจะอัด
ไข่ที่ตั้งอาหารนะคะ
อัพคลิป เอ่อห้านาที นะคะตัวเส้นขนมจีน
เราจะมาลองชิมกัน เขียวหวาน
<laughs> ลูกไม่มีใครกินไข่ <laughs> ไข่เบื่อ อยู่บ้านกินบ่อย
อร่อยอร่อย
แล้วก็จะมีผักอันนี้ผักอันนี้อร่อยมากจะเปรี้ยวๆนะคะ เด็ดใบเลยค่ะมีกระถินมี
ไหนก็ถินแม่
นี่ไงกระถินยอดกระถินค่ะ ยอดแมงลัก เป็นไงบ้าง สำหรับน้ำพริก
นี่อะไรอ่ะ
น่าจะเป็นผักเหมือนผักปลังอะไรเงี้ย
โห
เกี๊ยวเขียวหวานน่าจะ
แกงเขียวหวานเผ็ดอ่ะ
เผ็ดสิ
พริกใต้อร่อยมาก
แล้วเดี๋ยวเราจะกิน
อยากลองอยากแกงเหลืองมันไง
โอเคเราให้ลองกินทุกน้ำพริกกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรา ห้าครบห้านาทีแล้วพอแล้วร้านหนึ่ง ถือว่าเป็นยังไงบ้างกับการกินอาหารใต้น้ำยาครั้งแรก
อร่อย
ปกติกินจิ้มน้ำ
อร่อย
อร่อยคนนี้เป็นคนที่ไม่กินอาหารแบบกินยาก จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายขนมจีนคลุกน้ำปลาง่ายไหม
ง่ายอ่ะ
อ่าเรียบร้อย แล้วเราก็
ส่วนคนนี้เป็นคนกินง่ายกินไม่เลือกเอาไม่ใช่
หา